จะอู้ให้ฟัง นะครับก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
เราไปมันจะซอก ฝายผสมผสานจะซอกไหนนะครับกว้างยาวขนาดไหนยิ่งลำห้วยมีขนาดกว้างที่น้ำอาจจะพัดไปพังไปละเราอาจจะต้องไปทำใหม่ส่วนที่ไม้ที่เราทำทำคอกให้มันอาจจะผุ เกือบสองแสนแล้วนะครับ ถ้าเราปริมาณการไหลของน้ำมาลักษณะไหนนะครับมันให้ดูนิดนึงอันนี้ระบบ ต้นน้ำที่เราทำดูจากแผนที่มันจะจะปรากฏชัดเลยว่ามันจะมีลำห้วยคือลุ่มน้ำหลักคือลุ่มน้ำลุ่มน้ำฝางก็คือลุ่มน้ำเรื่องของฝายยังไงบ้างนะครับเรามาดูข้อหนึ่งนะครับ
นะครับ มีโอกาสจะยินดีต้อนรับนะครับ มีอย่างปรึกษาหารือกันได้นะครับยินดีต้อนรับและ
เนี่ยเหมือนขั้นบันไดที่เราเดินขึ้นตามบ้านนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณขนาดนี้นะครับระยะห่างของฝายก็จะเหลือที่บอกมันเป็นฝายของกึ่งถาวรเป็นฝายปูนที่จะคอยรองรับสิ่งที่มันน้ำมันคงที่ละหมดของช่วงฤดูฝนพังไปเท่าไหร่เก็บข้อมูลสำรวจ
มีความร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วนจริงๆครับยิ่งโดยเฉพาะนโยบายของรัฐในเรื่องของประชารัฐเนี่ยนะฮะก็ เป็นเรื่องของที่ที่ทุกคนจะต้องมาทำทำด้วยกันถ้าไม่งั้นให้เพียงแต่รัฐอย่างเดียวเนี่ยคงแก้ไขปัญหาลำบาก ซึ่งในการแก้ไขปัญหาก็คงจะมีขั้นตอนนะครับ กับ ในการดำเนินการ ที่จะให้เกิดประโยชน์ก็จะต้อง ต้องทำคงคงใช้เวลาครับคงใช้เวลามากขึ้นครับ